พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้พาทุกท่านมาชมภาพการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge 2016 สนามที่ 4 ซึ่งจัดขึ้นที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ 10 และ 11 กันยายน 2559 ที่ผ่านมา บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัดผนึกกำลังร่วมมือกับสมาคม วิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมมอเตอร์สปอร์ตเป็นปีที่ 2 หลังจากปีแรกประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี โดยในปีนี้มีทั้งหมด 27 ทีมด้วยกันนะครับที่ลงแข่งขันเพื่อวัดผลปฏิบัติการจริงบนสนามแข่งระดับโลกสำหรับการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge ในสนามนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.จอมพงษ์มงคลวนิชนายกสมาคม วิทยาลัยเทคโนโลยี และอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมแสดงความยินดีและถ่ายภาพกับทีมแข่งทุกทีมนะครับอย่างเป็นกันเอง โดยมีคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุลผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายสนับสนุนการขายและการตลาดของยามาฮ่าเดินถ่ายภาพร่วมกัน พิธีเปิดการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นโดยคณะผู้บริหารของยามาฮ่าพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.จอมพงษ์มงคลวนิชรวมถึงคณะครูโรงเรียนต่างๆนะครับได้มาร่วมถ่ายภาพกันที่เส้นสตาร์ทเพื่อทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ จากนั้นได้มีการถ่ายภาพหมู่กับนักแข่งแถวหน้านะครับโดยเฉพาะหมายเลข 99 หมายเลข 49 คันนี้ตัวเต็งนะครับของการแข่งขัน ต้องบอกเลยครับว่าทุกคนมีโอกาสโดยเฉพาะ 6 คันแรกของแถวหน้า ออกสตาร์ทไปแล้วครับ นี่คือการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge 2016 สนามสุดท้ายของปีนี้ แข่งขันทั้งหมด7รอบสนามด้วยกัน นี่คือรถแข่งของ Yamaha Exciter 150 รถครอบครัวสไตล์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดของ Yamaha นะครับใหม่ในช่วงโค้งตรงนี้ต้องบอกว่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่ง จังหวะโค้งซ้ายแคบตรงนี้เกิดอะไรขึ้นดูดีๆครับโอ้โหพลาดล้มอีกน่าเสียดายครับชนกันไหมนี่คือการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge ที่ต้องบอกว่าทุกคนนั้นมีโอกาสเท่าๆกันครับรถแข่งนั้นกำลังเครื่องเท่าๆกันการตกแต่งภายใต้กติกาเดียวกันนะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าการแข่งขันในสนามนี้มีความคู่คี่สูสีเป็นอย่างมากโดยเฉพาะช่วง 5 6 7 คันแรกตรงนี้แหมนะครับผลัดกันแซงผลัดกันนำอย่างน่าตื่นตาตื่นใจโดยเฉพาะในช่วงโค้งตรงนี้นะครับโอ้โห5 6 คันนี่วิ่งเข้าโค้งพร้อมๆกันทีเดียวแต่ละโค้งแต่ละรอบที่ผ่านไปนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าทุกคนเปลี่ยนตำแหน่งกันอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานี่คือ 7 คันแรกของกลุ่มนำนะครับโอ้โหเป็นการแข่งขันที่บอกเลยครับว่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งกับรถแข่ง Yamaha Exciter 150 ในครั้งนี้ในกลุ่มนำตรงนี้ก็ประกอบไปด้วยอลงกรณ์ทิศกระโทกนะครับนพรัตน์ศรีเนตรบริหารกังสดาลณัฐกรวรสมจิต บุญยฤทธิ์ประยูรญาติและอนุสรณ์ลัสดาครับทั้งหมด 6-7 คันนี้เลยครับที่มีโอกาสคว้าแชมป์ในสนามนี้และทุกคนลุ้นแชมป์ประจำปีด้วย มาถึงโค้งสุดท้ายตรงนี้หลายคนพยายามเบียดเข้ามาแต่ก็ปรากฏว่านะครับอลงกรณ์ที่กระโทกสามารถรักษาตำแหน่งไว้ได้ เข้าชนะที่ 1 ไปได้อย่างสวยงามครับตามมาด้วยนพรัตน์ศรีเนตรหมายเลข 49 และบริหารกังสดาลหมายเลข 46 สำหรับผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับอันดับที่ 3 ก็คือบริหารกังสดาลจากสยามเทค Yamaha Exciter หมายเลข 46 ครับอันดับ 2 เป็นของนพรัตน์ศรีเนตร หมายเลข 49 นะครับจาก PI Tech เพชรบูรณ์นะครับส่วนแชมป์สนามนี้ก็คืออลงกรณ์ทิศกระโทกหมายเลข 11 ครับ จากปัญจวิทยา Yamaha Exciter นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของอลงกรณ์ทิศกระโทกครับที่สามารถคว้าแชมป์สนามสุดท้ายไปครองได้อย่างงดงามเสียดายครับที่สนามแรกของฤดูกาลนี้อลงกรณ์ทิศกระโทกนั้นเก็บแต้มไม่ได้เลยนะครับทำให้คะแนนสะสมของปีนี้พลาดไปอย่างน่าเสียดาย และในช่วงค่ำคืนนั้นก็มีการเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีของการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge นะครับ 2016 ในปีนี้เริ่มต้นขึ้นโดยคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุลนะครับผู้จัดการทั่วไปอาวุโสฝ่ายสนับสนุนการขายและการตลาดได้ขึ้นกล่าวเปิดงานเป็นคนแรกนะครับจากนั้นก็ตามมาด้วยคุณดนัยสิริชาญวิทยารมนะครับกรรมการผู้อำนวยการสนามช้างเซอร์กิตนะครับขึ้นมากล่าวเป็นคนที่ 2 จากนั้นเป็นการมอบรางวัลตำแหน่งแชมป์ประจำปีของฤดูกาลนี้นะครับอันดับ 3 เป็นของณัฐกรวรสมจิตหมายเลข 99 ครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 53 คะแนนอันดับ 2 เป็นของบริหารกังสดาลหมายเลข 46 57 คะแนนครับและแชมป์ประจำปีนี้ตกเป็นของบุญยฤทธิ์ประยูรญาติหมายเลข 55 นะครับจาก CTC Yamaha Exciter วิทยาลัยเทคโนโลยีชลบุรีนะครับมีคะแนนสะสมนำอันดับที่ 1 59 คะแนนและในช่วงนี้เรามาฟังคุณธีรพงษ์โอภาสกรกุลผู้บริหารของ Yamaha นะครับให้สัมภาษณ์กับรายการของเราอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สำหรับซีซั่นนี้เราจะเห็นว่าทุกโรงเรียนได้มีประสบการณ์จากปีที่แล้ว แล้วก็หลายโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนใหม่ แล้วก็มีการสนใจอย่างยิ่งนะครับ ปีนี้แม้กระทั่งครูฝึกยังบอกเลยนะครับว่า นักแข่งหลายๆท่านนะครับ จบการแข่งขันก็จะถือกระดาษมาพร้อมกับวาดภาพของสนาม แล้วมาให้ขอคำแนะนำโค้งต่อโค้งอยู่เสมอ นี่เป็นสิ่งนิมิตหมายที่ดียิ่งนะครับว่านักเรียนอาชีวะในซีซั่น2นี้ได้ให้ความสนใจ Moto Challenge อย่างมีคุณภาพมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงช่าง ทาง service นะครับ เราจะเห็นได้ว่าช่างมีการพัฒนาเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของยามาฮ่ารวมไปถึงสปอนเซอร์ที่ให้ข้อมูลทางเทคนิคในการตกแต่งรถอยู่ตลอดเวลา ทุกท่านคงไม่เห็นอื่นใดนะครับว่า ผลการแข่งขันในแต่ละสนามที่ผ่านมา ทุกท่านจะเห็นเลยนะครับว่ามันมีองค์ประกอบที่สมบูรณ์แบบนะครับ และมีการแข่งขันที่เกิดจากความเป็นจริงนะครับ การแข่งขันแน่นอนครับว่า ชัยชนะ เป็นสิ่งสำคัญหนึ่ง แต่ไม่เหนือกว่ามิตรภาพที่มีอยู่นะครับ Moto Challenge ได้แสดงถึงมิตรภาพที่แท้จริงนะครับ
และนี่ก็คือภาพหมู่คณะอาจารย์ของทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกันในวันนั้น และในช่วงนี้เราจะฟังคำสัมภาษณ์ของบุญยฤทธิ์ประยูรญาติ แชมป์ประจำปี Yamaha Moto Challenge 2016 ในปีนี้ให้สัมภาษณ์อย่างไรลองฟังกันดูครับ
ผมก็อยากเป็นนักแข่งนะครับ ผมจะเอาทักษะที่ได้เรียนรู้จากตรงเนี้ยไปพัฒนาขึ้นขี่ซีซีเยอะขึ้น จะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปครับ ผมก็อยากเชิญชวนพวกพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แว้นอยู่ตามถนนนะครับ ก็ให้มาแข่งในสนามครับ มีถ้วยมีเงินรางวัลให้ด้วยครับ เราก็ยังสามารถเอาทักษะที่เรียนรู้ในสนามไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยครับ
ก็ในฐานะที่เป็นอาจารย์นะครับ ก็สนับสนุนนะครับในทุกด้าน แม้กระทั่งเรื่องของ การซ้อมนะครับนะการพานักศึกษาไปซ้อมในแต่ละครั้งนะครับ เรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องต่างๆนะครับ เรื่องของการเรียนนะครับนะเราก็มีการติดตามงานครับมันต้องดีทั้งสองอย่างในเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องของ ตัวของผลการแข่งขันเรื่องของทักษะทุกอย่างนะครับ เราก็แสวงหาทุกอย่างครับที่มันสามารถที่จะทำได้นะครับ ก็ ที่จะมอบให้เขานะครับนะให้เขาอะนะครับจนมาถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องใช้หลาย ๆ อย่างนะครับ ผมคนเดียวไม่สามารถที่จะนะครับพาเขามาถึงวันนี้ได้ มันต้องมีทีมงานนะครับ มีการวางแผนทุกอย่างครับ จนเรามาถึงจุดนี้ได้ครับนะก็ต้องขอขอบคุณหลาย ๆ คนด้วยครับนะที่ไม่ได้อยู่ในโอกาสนี้นะครับนะแล้วขอขอบคุณเขาตัวเขาเองด้วยครับ ที่ว่าสามารถทำให้เรามาอยู่ถึงที่ได้ครับ
นับเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของ Yamaha กับเกมการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge 2016 ในปีนี้ และในปีหน้าเกมการแข่งขัน Yamaha Moto Challenge จะเป็นอย่างไร จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกติกาแบบไหน ติดตามกันให้ได้ในโอกาสหน้า และในเบรกนี้เวลาก็หมดลงแล้ว พบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ